เจอที่ไหนต้องแงะออกมานะฮะ <laughs> ดู ขึ้นบันไดแล้วมองหน้าอย่าตบกูนะมึงกูรู้มึงจะตบกูกูเหลือสามชีวิตนะมึง อ้าวมาเบียดกูทำไมเนี่ย โอ้ยเอาบักเลย
เฮ้ยอะไรจะติดอะไรเนี่ย มึงเอาไปดิเหี้ย
<laughs> กูบัก
มึงอย่าเก่งอะไรออกไป
ผมมึงไงกูบักเลยตาน
ไอ้กูลงไม่ได้
โอ้ยโง่เอ้ยมึงตบกูตายกูยอมสละชีพเพื่อชาติผีแล้วกูจะ teleport มาใหม่มากูต้องตายเลยเนี่ยอ้าวกูขึ้นได้เฉยเลยอ้าวมึงกู
เอาเฮ้ย
จะขึ้นได้อ่ะมึงขึ้นไปข้างบนมึงถึงแล้วมึงบอกกูโอเคป่ะ
มันติดเหี้ยอะไรไม่รู้
เอ้า
อ๋อ กูก็เล่ากำแพงเลยเนี่ยอ๋อ
มึงทุบบันไดออกเข้าใจป่ะ
ต้องทุบบันไดเว้ย
TP D O Power Bar
ทุบบันไดขั้นแรกสุด
to Z N โอเคเดี๋ยวกูมาช่วยอ่ะกูขึ้นได้ละ อ่ะบายบายเอ้ยเฮียดิวลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวบักอีกโอเค
ตับแม่ง อย่าดันมึงไอ้อยู่นิ่งๆดิสัตว์โอ๊ย
เอ้ย บักที่เดิม กูรู้แล้วมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมึงดูบันไดดิตรงนี้มันไม่มีช่องบันไดมึงเห็นป่ะ
ก็ใช่ไงกูจะลงบันไดไปขั้นล่างสุดแล้วทุบข้างล่างมาไอ้เหี้ย
เอองั้นเดี๋ยวกูฆ่ามึง
ดันขึ้นมาแล้วมีเหี้ยอะไร
เดี๋ยวกูฆ่ามึงเอง
ฆ่ากูเหี้ยเอ้ย
เอ้า
โชคดีเพื่อน
ไปเจ้าเช่นไรอย่างงี้
อ่ะกูทุบบันไดให้
เออขอบใจอ้าวไม่เห็นเหี้ยเลยโยนลงมาโยนลงมาเร็วๆเข้า
กูอยู่ข้างล่างไงลงไปเก็บดิ
ข้างหลังพ่ออ่ะมึงทุบอันต่อมาลงมาดิ โยนลงมาโยนลงมา
เจอไปแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ล่างอยู่ข้างล่าง
มันทะลุตัวกูไปเลยเหรอ ไอสัตว์เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันช่างลำบากอะไรเช่นนี้วะเนี่ย ไหนบันไดกูว่ามึงอะออกกูเจอแล้วขอบใจพวก อ่ะ โปรไฟล์หล่นมาได้ไงเนี่ย เยี่ยม ขอบใจชาวล็อก อ้าวแล้วขั้นสุดท้ายแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อขึ้นได้ ในของรางวัลแล้วปิ๊บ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 เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยกูต้องการเนื้อหมูหนู
เก็บเก็บเนื้อหมูอยู่ที่กูมาแล้ว อร่อย มาที่เลเวล14นะครับ A choice is so when you in trouble ไม่เข้าใจความหมายของมัน แต่เธอเข้าใจความหมายและใจ จะได้มีกันและกัน
มึงไปซ้ายกูไป ขวา
Now so I think you sell this or what shoulder do evil sit on will you follow this อ่ะมึงไปทางนั้นโอเคป่ะ
Look up Verbal like your stand up freedom
เฮ้ยเดี๋ยวผมมีของอะไรให้ฮะก่อนที่คุณจะไปนั่นต้องมีของฝากก่อนนะฮะ จงรอดชีวิตกลับมาโชคดี
โชคดีชาวล็อก
ใครตายแสดงว่าไม่อินดี้สัตว์ Look up above lie your freedom
โอเคจัด ไปเลย พูดอย่างงี้
เขาบอกให้มองไปข้างบนแล้วคุณจะเจอ
โอ้
อ้าว นาน นาน freedom freedom
เฮียไว้นั่นน้ำไอ้เฮียมาทางไหนวะ
โอ้ look up look up กูเจอ
no
freedom แล้ว
yes
freedom ก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ลาก่อนโลกอันแสนโหดร้าย
no กูจะหายใจไม่ออกตายอยู่แล้วเนี่ย
ลาก่อนโลกอันแสนโหดร้าย
no
ลาก่อนโลกอันแสนโหดร้าย
โอ้ยหายใจไม่ออกกูรอด
ไอ้เหี้ยดิวรู้ป่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไปละ
เมื่อกี้กูไปกดเหี้ยสักครั้งกูเหยียบปุ่มปุ๊บระเบิดระเบิดตูมจากนั้นมันตอนแรกป้ายมันบอกไอ้คัดก่อนสวัสดีครั้งนะครับเนื่องจากผมเป็นอินดี้นะผมเลยตายนะครับ ไอ้สัตว์รับไม่ได้
ไออินดี้
รับไม่ได้
มึงลงไปก่อนมั่ง
ตรงนี้ใช่ไหม
ลงไปดิ
เฮ้ยอย่าไม่ต้องใช้กำลังกูก็ลงได้ เอ้าเป็นเหี้ยเนี่ย โอเค โอ้โห ประตูมันเซอร์ไพรส์มึงตลอดเวลาเลยนะเนี่ย โอ้คราวนี้เขาคงให้เดินผ่านลาวาเราไม่ต้องอ่านแล้วครับไปไร้สาระอุ้ยโทษดีครับ
ไอสัตว์เลยเนียนเหรอ
อะไรอะอะไรอะกินมั่งกินมั่งเอาบัง ขอบใจ โอ้โหเอ้าแล้วจะไปยังไงอะเฮ้ยอย่าดันไอ้สัตว์ทำไมอย่าดัน โอ้โหปิดประตูขังกูด้วยไอ้สัตว์ไม่โอ้ขอบใจพวกแต่กูคงไม่รอด ลาก่อน
ลงไปแซวลาย
แม่งมาล้างแค้นกูคืนแล้วสัตว์
นี่ตอนกูตกลาวาคราวนั้นกูยังจำมึงได้ไม่เปลี่ยน
กี่ทุ่มเลยวะตอนเนี้ย
ยังจำไม่เคยลืมเลือน
คอยเตือนตัวเองเอาไว้เธอเรียกฉันลำไย
ไก่กาก
Water to keep you alive only through pain will escape เขาบอกว่าน้ำจะช่วยให้คุณรอดชีวิต ยังไงอะไม่เข้าใจอย่าดันนะ
อ๋อแล้ว เราต้องไปตักน้ำมา
เฮ้ยมึงดันกูทำไมอีกเลยเนี่ยไอ้สัส
เอา เอ้ยต้องไปตักน้ำตรงนี้กูจำได้แล้ว
ไอ้สัสดูแม่งพี่เก๋ฆ่ากูอีกอะไม่มันล้างแค้นกูแล้ว
เอา มานี่มานี่เทนวมา
ไอ้ระยำแม่ง ไหนน้ำมันให้มีกระถางเหรอไอ้สัสมีกระถางไหมเหี้ย
เรื่องมึงไง ต้องมีกระถางให้อยู่แล้ว
กระถางห่าอะไรมันกูไม่เจอเลย
นี่มาทางนี้
ไหนไหนไหน
นี่ไงน้ำ
ไหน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  เอา แล้วไงอ่ะ
ไปตักน้ำ ตักน้ำดิ
เขาให้ตักน้ำพอน้ำมันโดนลาวามันก็แหกแข็งเป็นหินแล้วมึงจะไปได้ยังไงมึงจะบ้าเปล่า
เอาแล้วก็บอกน้ำช่วยชีวิตคุณได้
ก็มันบอกว่า to help you trust me
อ๋อต้อง เอาน้ำมาดับตัว เองไง
มันบอกว่า คุณเชื่อผมเถอะว่าทางเนี่ยมันไม่มีทางผ่านมัน impossible ที่จะผ่านไปได้แต่ปัด
ไม่มีทางเป็นไปได้
to get through this trap you look to water to keep you alive เขาบอกถ้าเกิดเรามองไปที่น้ำมันจะทำให้
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่
เฮ้ยมึงเงียบๆหน่อยดิกำลังใช้สมาธิคิดอยู่เนี่ยบอกถ้าเกิดเราผ่านกับดักนี้ไปได้ให้คุณมองไปที่น้ำมันจะช่วยให้คุณรอดชีวิต
อ๋อต้องเดินฝ่าดงลาวาแน่เลยกูว่า
Only through pain you will เขาบอกว่าความเจ็บนั้นที่ทำให้คุณผ่านไปได้ มึงเชื่อกูไหม
ชัวร์เดินผ่านลาวาแล้วเมื่อกี้เขาให้เนื้อหมูมากูแดกหมดไปแล้ว
อ้าวไอ้ไรยำ <laughs> งั้นเราต้องโกงเลยครับขออภัยพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
แอปเปิลเอาแอปเปิลมา
แอปเปิลทองอะนะ
แอปเปิลไอสัตว์แมว
ก็เนื้อหมูกากๆไงแดกได้เหมือนกันเลยสัตว์
กากเพิ่มน้อยเฮียแอปเปิลน้อยกูได้ของหรู
ต้องแหลกของหรูอีก บิสันตะกั่วนะมึงแอปเปิลทองคำไหมสัตว์ไม่รู้ใครแม่ง
ช่างแม่งเหอะ
ไปใส่ไว้
กูเป็นชาวล็อกไม่มีวันตายอยู่แล้วไม่เหมือนมึงไอ้อินดี้เฮีย
เออ
กูได้สองอันเองเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> วินนี่นี่ใช่สิ
เอามาอีก
พออะไรเหี้ยอ่ะบนลุยไปก่อนเลย เขาบอกว่า
อ่ะมึงก็ลุยไปบ้างดิกูลุยไปตลอดอ่ะ
คุณลุยตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเจอเลยกูก็เดินเข้าไปข้างในเลยสัส มึงก็แบบ
เราลองลุยไปดิมาเดี๋ยวกูจะได้แบบ teleport มึงได้ไง
เออก็ได้วะ
ไป
มึงมีอะไรไหมเนี่ยมึงดูดิมึงเข้าไปกูลองอู้เลยอุ้ยเฮ้ยเอาลงมาตกลาวาซ้ำอีก ไอ้เหี้ยมึงอย่า
เออกูขึ้นไม่ทันเออตาย
เอาไอ้ควายเอ้ยโธ่ไอ้บอกให้กูไปก่อนไอ้สัตว์แล้วพี่แกก็ตามมาดูตรงกูมึงต้องเริ่มเดินใหม่ตั้งแต่แรกอ่ะมึงคิดดูดิ
กูผิดใช่ไหม
เออ มึงอะผิดเหี้ย
กูเพี้ยใช่ไหม
นี้ระหว่างที่เรากำลังจะเริ่มเดินไปจุดที่แล้วเราพบปัญหานะครับคือมี
อ๋อ ลงไป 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 ลงไป
ตกลงมึงจะให้ซอมบี้มันลงไปหรือมึงจะลงไปเองกันแน่เนี่ย เราต้องเริ่มเดินไปจุดนั้นใหม่นะฮะโดยที่ผมเมื่อกี้ผมจะคัดแล้วนะฮะแต่ว่ามันเจอชักเด็ดผมเลยถ่ายมานะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องกลไกนะครับซึ่งเราใช้ความเกรียนในการขุดมา
โอ้มึงบล็อกไอ้อ้อย
อะไร คิดดูมึงต้องเดิน
เด้อ เอ้าเหี้ย
คันเทพไอ้สัส เฮ้ยไอ้สัสเซอร์ไพรส์กูเหรอเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ลองเก็บอาวุธนี่ไงพวกมึงอาวุธกู
เซอร์ไพรส์บวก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 เลยสัส
มึงมาไอ้อ้อยกูได้อาวุธแล้ว
เฮ้ยสัส
ไก่ล่วงเงี้ย
ปึ๊บนะฮะเรากลับมาแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ครับเราบุกไปตายทั้งคู่เลยนะฮะซึ่งตอนนี้ฝนตกด้วยนะฮะฝนตกในเกม Minecraft นะครับทำให้มีเสียงแซ่ๆอะไรรำคาญได้เลยครับ นะฮะ
กูไม่ได้ยินมึงก็ปิดเสียงไปสิ
ปิดได้อะไรแล้ว option กูต้องเอา sound ออกเหรอมันก็ไม่มีเสียงเกมดิ
เออ ไม่ต้องมีดอกแต่ฟังเสียงอู้อ้าอู้อ้าเหรออู้อ้า
เอองั้นไม่เป็นไร
ฟังเสียงอู้อ้าฟังเสียงกูเย็ดกำแพงดีกว่าอู้อ้าอ้าอ้า
เรื่องตึงตังนะมึงอะ <laughs> ต้องตบไปทีนึงโอเคแต่เราต้องใช้อะไรนะเนื่องจากเนื้อหมูเราไม่มีใช่ไหมครับ
แอปเปิลทองแอปเปิลทอง
เราต้องพึ่งสิ่งนี้อย่างเดียวนะครับ
แอปเปิลทอง ของกูออกไป
<laughs> กูได้มาสองอัน อ่ะงั้นมึงมีเยอะมึงไปก่อนเลยเมื่อกี้กูผ่านแล้วแต่มันลงไปแล้วแม่งก็มีลาวาซ้ำอีกอ่ะมึงคิดดูดิ
เหรอเอาให้มึงเอาไป
เออ เอาไอ้เหี้ยนี่
เสียสละให้นะเนี่ย รักเพื่อนนะเนี่ย
มึงไม่อยากตายเลยนะฮะ
ไม่ยอมให้แอปเปิลทองเลยแหละ กินไปแล้วมันเป็นแบบสโนไวท์
กินไปแล้วตายห่านทีฮะ
เออ
อ่ะครับผมจะมาลองอีกทีนะครับ ตายเป็นตายชัวร์ไวให้บรรลุกันไปขอสุดๆตัวไม่เคยกลัวบรรลมหายใจ
ปล่อยนะ
โอ้โหแม่งรถโคตรเร็วเลยแม่ย้อยเอ้ย อุ้ยรอดแล้วโอเคโอเคตามมาเลยเอ้ยเด็ก
teleport teleport
เออ teleport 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 เฮ้ยตกไอ้สัส อุ้ยโคตรยากเลยด่านเฮียเนี่ยแม่ง
เออ
TPZN to Leo Power Bar เปิดเสียงก่อนดีแม่งไม่มีเสียงแปลกๆเลยเฮีย
มึงผ่านมาได้ไงวะลงไปในรูนี้เหรอ
ไม่เนี่ยมึงเห็นป่ะระบางเนี่ยแม่งออกมาแล้วกูก็เดินไปตกกันนี่ไอ้เหี้ย
นี่เราออกจากรูหน้านะ
เออ
หน้านะ
Well done you probably need this กูไม่ต้องการเพราะกูมีสูตร เยี่ยมมาก
แต่กูต้องการ
ยาจก
สู
Prepare to me him level 16 I hope you IQ is about 10โหมันด่า IQ เราว่ากูคิดว่า IQ มึงมีถึง10ว่าด่านนี้ต้องใช้ปัญหาแก้แน่เลย Feed me and shall life give me water and I will die Dare to try It greater than God more evil than the devil Dare to try the poor have the ไอ้เหี้ยมึงเอาไฟออกไปกูอ่านไม่ออกไอ้สัส There is one word it stand in the test time and hold fast กูไม่เข้าใจความหมายมันว่ะ กูยิ่งกากอังกฤษอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
กางกิจแม่ง
กู อ่ะเอาก็เอาวะกูไปละ ทำไมมึงไปทางเดียวกับกูด้วยอ่ะ
เอาเอา แล้วมึงไปไหนแล้วเนี่ย
Searching the wall there is not safe here run
โอ้ยนอน
เขาบอกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยให้เราวิ่ง
นอน ตรงไหนอะ
เหมือน
ควายโดนลอกไอ้เหี้ยเชื่อว่าควายแล้ว
กูนอนแล้วก็ไม่สนใจอ้าว
ไอ้กูนอน
นอนเฮียทำตัวโค้ง Welcome to Final Escape your freedom is so near เขาบอกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าอิสระของเราใกล้จะมาถึงแล้ว
เออก็น่าสนุกสิ
เราจะเคลียร์ซอลแล้ว
มันได้เวลาสนุก
กูจะได้ I want กูจะได้ไม่ต้อง I want to play a game แล้วไอ้สัส This house is ผมไม่ต้องแปลแล้วเสียเวลาไอ้เหี้ย
ก็ดับไฟแล้วสิแน่เดี๋ยวย่องย่องทำไม
ในห้องนี้มันหมายความว่าอย่างไร กูรำคาญเสียงฝนมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
ก็บอกปิดสาวไฟ
มาตกเหี้ยอะไรตอนนี้ไม่ได้เอาปิดตาเขาปิดไว้ไอ้เหี้ย
ดับไฟ
โอเค เสียงเงียบ
ปิดเอ้ยเปิดสาวเบาๆพอต้องปิด
นะเออซาวเบาโง่มันกูโง่ขนาดนี้วะ
เอ้าเพิ่งรู้อ่ะ
มึงรู้ โอ้ยด่านแม่งงงว่ะทำไมมึงต้องสร้างด่านที่มันงงอย่างนี้ด้วยกูยังไอ้มาสอะไรไอ้เขาวงกตไม่พออีกเหรอเนี่ย แล้วทำไมห้องเข้าไม่ได้อะ
ฟังกระจกไปสิ
เฮ้ยมีดาบ
นะ
แล้วก็กางเกงเอามาทำไมกางเกงตัวเดียวไอ้เหี้ย
โหกางเกงมึงเอาดาบไปขอเอากางเกง
ดาบ64อันน่ะสัสกลัวใช้ไม่พอแล้วไงวะ
เหรอ
ว่าต้องให้ไปสู้รบแน่เลยถ้าออกรบออกศึก
ศึกแม่งดิ
<laughs> นี่ไงให้เราออกศึกแล้ว ทางลงอยู่นี่
ไปเลยทหารกด9
<laughs>
<laughs> หงายเงือบเลย
หายเงือบโหยทางแม่งสุดยอดเลย
โอ้ยหายใจไม่ออก
นานบันไดอะบันไดเอาอีกแล้วมึงเป็นเฮียอะไรอย่าขึ้นมาไอ้สัส
ต่อยกูขึ้นไปต่อยกูขึ้นไป
ได้
ขอบใจ ลาก่อนเพื่อน
เขากวนตีนไงงั้นกูต้องเอาบันไดข้างล่างมาต่อซะละเพื่อความชาญฉลาด อ้าวชิบหายแล้วไอ้สัส ไม่ no ทำไมมืดเงี้ย I heard jumping what your family เขาคิดว่าการกระโดดเป็นชีวิตจิตใจของเรา
แก้วเหรอมึงให้กระโดดเฮียนักหนาเปิงกูเป็นไร
โหไม่ใช่ชีวิตจิตใจกูเลยเนี่ยกูกระโดดไปกูมีเรื่องทุกทีเลยไปทางนี้ที่ฉลาดมึงไงมึงจะไปตรงกลางหรือมึงจะโดนธนูยิง <laughs> กูว่ามันเตรียมพร้อมเลย
มึงไปก่อนดิมึงไปก่อน
ตอนขัดตอนแรก
เฮ้ยไม่ต้อง มึง อ่ะกูขอฝากความหวังไว้ที่มึง ดูแลลูกเมียกูด้วย
คำนั้นกูต้องเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอ งั้นผมลาแหละครับ
เฮ้ยกูเป็นคนเดินไม่ใช่มึง
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอโอเคโอเค
เอาแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิมึงลองเหยียบอ่ะไปเลยเชื่อกู
สูด ใจเข้าลึก
วันเดือน ปี
ๆกูตายหายใจไม่ออก
อ่ะ
อ่ะลาก่อนลูกเมียที่น่ารักทุกคนโล
ลาก่อนโลกอันแสนโหดร้ายปั๊บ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 อุ้ย